รถถูกใจวัยรุ่นสภาพงามๆอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Corolla Ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง คันนี้ หรือที่รู้จักกันใน เอ เค เอ ว่าสามห่วงนะครับ สามห่วง ทำไมถึงต้องสามห่วงนะ คันนี้สีแดงสดสด
จังหวัดกระบี่ค่ะ
โลเตี้ย
เนี่ยค่ะจังหวะนี้คุณผู้ชม
ล้อขาว
ที่คุณแม่น้อง
แน่นอนสภาพอย่างนี้เรียกว่า
คุณอุ้ม
ได้รับการ maintenance มาใหม่ จัดทรงมาใหม่ fitment มาใหม่เรียบร้อยแล้วแน่นอนครับ รถไม่ช้ำ
ดูนะคะ
ไม่โทรมอีกต่อไปนะครับ พร้อมใช้งาน สภาพก็จัดมากำลังหล่อ ไฟท้ายขาวแดงนะครับ รถสีแดงสดสดกริบกริบเลย ล้อทำสีขาว เรียกว่าหล่อมากนะครับ เกียร์ธรรมดา เจ้าของไม่ลงรายละเอียดอะไรไว้มากมายนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานแอร์เย็นฉ่ำอ่านะครับ เท่านั้นเอง สเปคไม่ได้บอกอะไร เพราะงั้นเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเขาทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับ อาจจะมาสายหล่ออย่างเดียวก็ได้ ไม่ได้ซิ่งอะไรกันจนโหดร้ายนะครับ
จนกว่า
เกียร์ธรรมดาฮะจากที่เห็นในรูปนะ
คนผิด
สีสภาพสีโอเคเลย ขับแล้วไม่รู้สึก
หลอกแล้วก็ฝากร่างของวาวา
ไม่ดีนะครับ รู้สึกว่าโอเคเลย รถสภาพพร้อมใช้ ภายในเบาะกำมะหยี่นะฮะ
ที่
เกียร์ธรรมดา ห้องเครื่องทำใหม่หมด สีใหม่ สีนี่ดูเงาจัง แสดงว่าเพิ่งทำมาไม่นานแล้วก็ลงขายนะครับ เอ๊ะตัวเครื่องนี่ผมไม่คุ้น body นี้นะ ผมอาจจะไม่แม่นยำนะครับ แล้วก็มันหลายคันอ่ะ เราก็เลยบางทีเราก็งงกันนะ
ชุมพรด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เขาบอกเครื่อง ยี่สิบ วาล์ว ผมก็ไม่รู้ตัวไหนเหมือนกันเนี่ย twin cam ยี่สิบ วาล์ว เพราะงั้นอย่างแรกเลยมั่นใจได้ว่าไม่ใช่แท็กซี่มาก่อน <coughs> นะครับ เปลี่ยนเครื่องแล้วลงเครื่องบิ๊กบึ้มขนาดนี้นะ ยี่สิบ วาล์วนี่มันเครื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันโตโยต้าตัวนี้นะครับ รู้แต่ว่ามันไม่คุ้น แต่เผอิญได้เครื่องยี่ห้อเดียวกัน มันก็ลงบล็อกกันได้สบายนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ากังวล จริงๆมันก็ไม่ไม่มีอะไรน่ากังวลหรอกถึงจะลงบล็อกอื่นนะครับนะ แต่มันเครื่องมันไม่ต้องดัดแปลงเยอะนะครับเออ
ยืนยันคำเดิมว่า
สภาพหล่อๆเลย เรียกว่าทำมาใหม่พร้อมใช้พร้อมขับเกียร์ธรรมดาใส่เครื่องระดับนี้นะคิดดูดิ
เสียชีวิตค่ะ
เอ่อปั้นไปอีกเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันก็เหลือแต่ว่า อยากรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ต้องไปดูราคาครับผมอ่าฟับอยู่ไหนอะนี่ครับ โตโยต้าสามห่วงยี่สิบวาล์วราคาร้องว้าวแน่เลย สี่หมื่นห้าพัน บาทท่านเอ้ยฮะเก็บงานทำสีมาให้ใหม่หมดโหลดจัดทรง สี่หมื่นห้าพัน บาท เกียร์ธรรมดาดูแลง่าย ผมว่านะไม่ต้องคิดเยอะ บางคันท่านอาจจะต้องไปเก็บงานอีกนะ เก็บงานอีกก็ร่วมๆหมื่นใช่ไหมครับ คันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ออกไปขับเลยนะ โอ้ ถ้าชอบก็รีบติดต่อติดต่อไปครับ คันนี้ สภาพดีพอเจอราคาแล้วมันยิ่งดีขึ้นไปใหญ่นะ ส่วนตัวผมก็เชียร์นะครับ เขาทำมาให้เราเสร็จสรรพพร้อมแล้วไม่ต้องทำอะไรขับอย่างเดียว นะ สนใจรีบติดต่อไปหาเจ้าของเขาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับ รถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำครับผม